โอ้ มื้อนี้ฝนตกพี่น้องเอ้ย ฝนตกพายุเข้าอีกแล้วพี่น้อง กลับมาแต่เวียงจันทน์พี่น้องเอ้ย บ่าวปีเตอร์กลับมาแต่เวียงจันทน์ฝนตกเนาะ ฮอดบ้านฝนตก โอ้ย อยู่ทุ่งนาพี่น้องเอ้ย ตอนนี้บ่าวปีเตอร์อยู่เถียงนาเด้อ ไปรับชมกันเลย สำบายดี สวัสดีครับ บ่าวปีเตอร์กลับมาแต่เวียงจันทน์เนาะ เมื่อคืนนี้มาฮอดบ้านพายุเข้าอีกพี่น้องเอ้ย ตอนบ่าวปีเตอร์อยู่เวียงจันทน์ก็ โอ้ย ฝนตกหมดมื้อพี่น้อง มาฮอดบัดสะหวันนะเขตก็ยังตกพี่น้องเอ้ย แสดงว่าประเทศลาวนี่ทั่วประเทศเลยฝนพายุเข้าพี่น้องเอ้ย นี่ก็อยู่ไฮ่อยู่นาอยู่สวนเนาะครับพี่น้องเนาะ อยู่เถียงนาเนาะ ก็เลยบ่าวปีเตอร์มาเก็บภาพบรรยากาศให้พี่น้องได้รับชม อยู่ทางเถียงนาบ่าวปีเตอร์เนาะ นี่ เพิ่งออกมาก็เจอฝนตกเลยพี่น้อง ไปทุกคนรับชมเลย ตอนนี้กลับก็กลับบ่ได้พี่น้อง ฝนตกอย่างบักแฮงเลยพี่น้องเอ้ย ฮอดเดือน 8 เลยเนาะ โอ้ เดือน 8 มื้อนี้จักค่ำ 5 ค่ำเนาะ 6 มื้อนี้เนาะ เบิ่งฝนตกเต็มคุเลยพี่น้อง ตกอย่างบักหนักๆ เลยนะ นี่ นี่ก็ต้นกล้วยพี่น้องเอ้ย อยู่เถียงนาเนาะ เดี๋ยวถ่ายบรรยากาศอยู่ทุ่งนา ว่าฝนตกหนักขนาดใดพี่น้อง พายุเข้าอีหลี โอ้ ทุกคน เห็นบ่ทุกคน ข้าวกำลังขึ้น น้ำบ่อึดทุกคนเลย อยู่ไฮ่อยู่นาเนาะ ตอนนี้เนาะ มืดกึ๊บเลย ตอนนี้ก็เวลา 12 โมงทุกคน วันอังคารเนาะ วันที่ 1 ตกแล้วตกอีกอยู่ทุกคน เบิ่งน้ำนี่บ่อึดพี่น้องเอ้ย ตกเมื่อกี้นี่น้ำท่วมแล้วนี่ บรรยากาศดีเลย บรรยากาศดีจังเลยทุกคน โอ้ หนาวเด้อบัดนี้ฝนตกพี่น้องเอ้ย มันกลับบ่ได้เนาะ ไม่น่าล่ะ มดก็ขึ้นพี่น้องเอ้ย เสาเถียงนานี่ เอาหยังมาขีดใส่เนาะ ก็ยังบ่เอาบ่อยู่พี่น้อง โอ้ อันนี้บ่ฮู้ว่าแมงอิหยังทุกคน นี่มาจับนี่สองโตนี่ จักแมงหยังเนาะ นี่น้ำห้วยก็ขึ้นแล้วเนี่ยเอ้ย นี่น้ำห้วยก็ขึ้นเนาะ ถ้าตกมันมื้ออีก มันคืนนี่ท่วมมาเลยนี่ เพราะมันไหลบ่ทันเนาะ ตกคักตกแน่ ตกเอาแท้เอาว่า เฮ็ดจั่งใด๋สิได้กลับได้มื้อนี้ กลับบ่ได้ก็นอนเนาะ เฮือนก็อยู่นี่แหละ บ่ไกลดอกทุกคน ประมาณ 2 กิโลนี่ละ 2 กิโลเมตรเนาะ คันไดก็เปียกเบิดทุกคน พู้นหม่องดังไฟดังฟืนก็เปียก เตียงก็เบิดนี่ เปียกเบิดนี่ พวกหมอนนี่เปียกเบิดเนาะ นี่แหละบ่าวปีเตอร์นอนเล่นอยู่เถียงนาเนาะ เถียงนาก็ใหญ่อยู่เด้ ส่ำเฮือนพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเฮือนเก่ามาเฮ็ดเถียงนาเนาะ เห็นบ่หน่อไม้ อันนี้ นี่ยอดนี่ นี่หน่อไม้กำลังขึ้น หน่อไม้แดง ว่าสิหาปิดน้ำตามคันนากะ สวนกะหักจ้อยพี่น้องเอ้ย แบบรุ่นนี้บางเนาะ ของเวียด แม่นของไทย ของไทยน่าจะทนดีกว่านี้ แต่ไปหาซื้อตลาดมื้อเช้านี่ก็ว่าเบิดแล้วว่าซั่น ขายดีขนาดเลยพี่น้อง ของไทยเนาะ อันนี้เป็นของเวียด แป๊บเดียวก็หัก เพราะว่าเหล็กมันบางนะทุกคน มีหยังเหล็กบางๆนะทุกคนเอ้ยนี่ ประมาณ 1 มิลเอง ครึ่งมิลนะ มิลครึ่งเนาะ ประมาณนี้แหละ บ่ฮอด 2 มิลเนาะ แบบนี้บรรยากาศแบบนี้ก็นอนนั่นแหละทุกคน โอ้ อุ้ย ตกคัก ฟ้าฮ้อง อึมอำอึมอำอยู่ นี่น้ำห้วยกำลังขึ้นนี่ นี่ ขึ้นหลายแล้วทุกคน ไหลบ่ทันเนาะ ถ้าตกคืนนี้อะท่วมเลยทุกคน แถวนี้แถบนี้ท่วมหมดนี่ ถ้าตกบักแฮงนะ บ่เหลือเลยนี่ ไหลบ่ทันเนาะ เพราะว่านี่ก็ไหลลงห้วยลงเซพุ้นน่ะ ป๊าด ตกอย่างแฮงเลยนี่ทุกคน ลมพร้อม เบิ่งน้ำไหลจากหลังคานี่อยู่เทิงเนาะ โอ้ ทางพุ้นก็หว่านเอาเด้อนี่ ข้าว อันเห็นน้ำท่วมหมดทางพุ้น นาลุงเนาะ เพิ่นหว่านเอาเนาะ พายุเข้าทุกคน บัดนี้แหละ น้ำท่วมมานี่ละทุกคนเอ้ย ข้าวนาก็ยังบ่สูงปานใดเนาะ พายุเข้าอีก แถบนี้ท่วมมาเลย แถบนี้ แบบนี้เนาะ โอ้ บ่าวปีเตอร์สิกลับจั่งใดทุกคนนี่ มาจอบเบิ่งนาเนาะ ฝนตกพอดี ตอนมานั่นแดดออก มาฮอดนาแล้วตกเฉยทุกคน โอ้ นี่กำลังจะขึ้นนี่ ไหลมาทางพุ้นได้ฮอดพุ้น อยู่พุ้นเนาะ มาทางรถ ทางขัวพุ้น ไหลมาพี้นะ โอ้ เบิ่งบรรยากาศต้นกล้วย ว่าจะเก็บ ว่าฝนบ่ตก ว่าจะหาอันเก็บเห็ดเฟืองเนาะ เห็ดเฟืองก็ออกหลายอยู่ช่วงนี้ ว่าเฟืองมันกำลังเน่าเนาะ มันออกหลายอยู่เด้ทุกคน ก็พอได้กินเนาะ นี่ปลูกไว้นี่ เอา บ่ได้ปลูกไว้เป็นธรรมชาติ เพราะว่าเวลาปั่นข้าวแล้วเอาเครื่องเข้านี่เนาะ เฮ็ดหลักฮั้วอ้อมไว้ทุกคน เบิ่งในทุ่งนาเนาะ ทางพุ้นกะนาเขาเจ้ายังบ่ได้ดำแล้วพี่น้องเอ้ย มันใส่กาเบิดเนาะ นาอันบ่าวปีเตอร์ก็เริ่มแล้ว เขียวอึมลืมแล้ว เห็นบ่ทุกคน ยอดเอาเนาะ บ่ได้ดำ ทางพุ้นกะป่าดงเนาะ มาอัปเดตอยู่เถียงนาเด้อ คลิปนี้กะบ่มีสาระอิหยังเนาะพี่น้องเนาะ ก็มาจอบเบิ่งนา แล้วก็พอดีพายุเข้าฝนตกพอดีทุกคน คลิปนี้กะบ่าวปีเตอร์ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนเด้อ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้บ่าวปีเตอร์ เห็นคลิปต่อไป บ๊ายบาย ขอกล่าวคำว่าสำบายดี สวัสดีครับ